ครับ
เพชรเมืองกัณฑ์ ชอห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเป็นเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชอห้าพยัคฆ์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเลย
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นผู้บังซ้อมไฟต์นี้
มีพวกพี่ๆครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบสามห้าสิบสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
คล้ายๆต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอน้ำพุนะ ยังไม่เคยต่อยกันด้วย ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอน้ำพุวางเกมวางแผนไงดี
ต้องไปดูบนเวทีครับไปเรื่อยครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยใคร
ตามสไตล์ครับ
ไปกันบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมา วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดนี้ต่อร้อยหกเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่ามาเกินนิดหน่อย
ถ้าเกินก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มที่ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณสี่โลกว่าๆได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสี่ครั้ง
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอ้าฝากเชิญช่วยแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากคนศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่ครับ
เอาวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ